อันนี้นะผมถามว่าเป็นคอมเมนต์นะ
ฮะ
เดี๋ยวไอ้วิดีโอด้วย เดี๋ยว
ให้อีกวัน
เดี๋ยววางไม่ก็แป๊บนึง
โอ้ยเขาไล่สดจะมาเอาไหมเอาอย่างนี้
เอาจริง ปวดมือเลยปากกายมันคือครับเกี่ยวปะ
แบงสกายฉันเอาตัวจริงมันมา
โอ้ยนายพ่นอันงาขามแข็งก็เนี่ย
อย่ามาว่าเด้อ
ผมผ่านมากี่สนามรบแล้วคุณไม่รู้อะไรหรอก ผมผ่านมากี่สนามรบแล้ว
แรงตดท่านมีไหมแรงตดมึงมีไหมแรงตดน่ะ
โอ้ยแต่ขี่มันก็ได้สีดยาก้อนขี่อยู่
โอ้ กูช่าง อันนี้นะ
ทำนี่ล่ะมาเบิ่งได้ไรสุดเร็วมาแชร์เร็วซ่องดูยี่ มาเบิ่งเฮาดีดีดอก จะตามไหมเดี๋ยวฉันทำให้นะ เคยตามบอสเขาเกี่ยวว่าตำพุงน่ะ
ตำกระนุยปันผมเป็นตำกระนุย
ตำคุณประมาณอะไร
ตำต้มนี่แหละ
บอกน้ำเอฟซีดู บอกไทยเดี๋ยวบอ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยเด้อ กดไลค์กดแชร์ทอย คอยแน่ มาเด้อมาเด้อ คนเข้ามาเบิ่งไลน์เท่านี้
อ่านคอมเมนต์ให้แน่พูดอะไรก็ได้อ่านให้แน่ลูกทีมงานเนาะ
ถ้าตาผมก็เริ่มบ่เห็นหงแล้วแหละ
มันสิกินในบอ บ้านเธอมีบอแต่บ่หุ้งน่ะ
เพราะผมที่ไม่ตำกระนุย
สิปีสูร่มขนาดที่เรากินเนี่ยกินก่อนจะออกไปเด้อ โอเคบอพ่อไง
กินแล้วก็ไปรบเด็ดประเทศชาติเพื่อประเทศชาติ
ได้แกะปลาแดกมา
ประเทศชาติ
เปิดฝาดมมือดูหอมบอ เทลงไป
เอาอะไรบ่
นี่ละ มึงจะถาม โอเคเอาอีก เอา วันนี้ฉันจะปรุงอ่ะเธอจะมาต่ำโคโลโคโลโคโลเคเล่นโคโลน
ไอ้ซื่อๆกระล่มแล้วเขาจะว่า
อะไรคนแข็งแรงนี่
ต่ำชัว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 รู้สึกผงชูรสนะมึง บ้านเธอมีบะหมี่อันนี้มาโตนี่
คืออะไรนี่
อันนี้มาโตผงนัวมีไหม
สารเราได้อะไร
ครับตา อย่าเบิ้ง
โอ้ มันจะมีหัวร้านหรือนี่
ไม่ลามหรอกเอาตามบันนี้
มันจะไปยากอะไรภาษาตะกนุยนี่ โอ้
ยาซางก็เข้าแล้วนายพลมาสั่งว่า
ปราสิไปลบไปอย่างน้ำเขาอยากสร้างกินแน่
ผมบอกแล้วร่างกายผมแข็งแรงดี
ต่อไปไหนก๋วยเตี๋ยวก็กินหมูอยากกินเบิร์ดนอกจากเขาไม่ได้กินนอกจ้อยไร
เขาเรียกว่าคนใจบุญไม่ได้แย่งกินเลยเขาเรียกว่าคนใจบุญแบ่งปันให้